สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เรื่องเล่าดึกดื่น เรื่องที่จะเล่าให้ฟังในคืนนี้ เป็นเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องนั่งติดตามจนจบ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องนี้อาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับคืนนี้ เหยื่อในคืนฝน ตอนที่1คืนที่หายไป ฝนตกหนักในคืนนั้น เสียงฝนเคาะใส่หน้าต่างโรงพยาบาลอย่างไม่หยุดหย่อน วิชัยมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าดำสนิท ไม่มีแสงดาวดวงไหนส่องแสงลงมา เขาถอนหายใจยาว วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการฝึกงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้ พรุ่งนี้เขาจะได้กลับบ้านหลังจากที่อยู่ที่นี่มาหลายเดือน นาฬิกาบนผนังชี้เวลา 23:30 น.โรงพยาบาลเงียบสงบ มีแต่เสียงฝนและเสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่ยังทำงานอยู่ วิชัยเก็บของใส่กระเป๋าเป้ใบเล็ก เขาไม่ได้เอาของมามาก เพราะจะกลับบ้านในวันพรุ่งนี้แล้ว เขาเดินออกจากห้องพัก ระหว่างทางมีพยาบาลคนหนึ่งเดินผ่านไป เธอมองวิชัยแล้วยิ้มให้เบาๆ วิชัยโบกมือให้ เธอเป็นพยาบาลที่ดูแลเขามาตลอดช่วงฝึกงาน แต่เขาไม่ได้ถามชื่อ เพราะมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่ผ่านไปเร็วเกินไป ตอนที่วิชัยเดินออกจากโรงพยาบาล ฝนยังคงตกหน้าแน่น น้ำฝนไหลเซาะลงมาตามท่อน้ำฝน สร้างเสียงที่ฟังแล้วน่าหวาดกลัว เขามองไปทางซ้ายขวาหาแท็กซี่ที่จะกลับบ้าน แต่ดูเหมือนไม่มีแท็กซี่คันไหนอยู่ในบริเวณนี้ หลังจากรอประมาณ 10 นาที มีแท็กซี่สีเหลืองคันหนึ่งเข้ามาจอดหน้าโรงพยาบาล วิชัยรีบวิ่งไป เขาเปิดประตูหลังขึ้นไปนั่ง น้ำฝนเปียกเสื้อผ้าของเขา เขาสั่นเล็กน้อยจากความหนาว ไปไหนครับ เสียงคนขับรถเป็นเสียงแข็งๆ ฟังดูไม่ค่อยเป็นมิตร ไปสถานีรถไฟครับ วิชัยตอบ ขณะเช็ดน้ำฝนออกจากหน้า เขามองไปที่กระจกส่องหลัง เห็นใบหน้าของคนขับรถ เป็นผู้ชายอายุประมาณ 40 กว่า หน้าตาดูเหี่ยวแห้ง ผิวหน้าเป็นรอยย่น ดวงตาคู่นั้นมองดูแปลกๆ ไม่มีแสงระยิบระยับเหมือนคนปกติ รถแท็กซี่เคลื่อนตัวช้าๆ ออกจากโรงพยาบาล วิชัยมองออกไปนอกหน้าต่าง ถนนเปียกปอน แสงไฟส่องลงมาสร้างเงาสะท้อนบนพื้นถนน ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนเป็นภาพในฝันร้าย นักศึกษาแพทย์ใช่ไหมครับ คนขับรถถามอย่างไม่คาดคิด ใช่ครับ ทำไมรู้ครับ วิชัยถาม เขารู้สึกแปลกๆ ที่คนขับรถรู้ได้ เห็นจากเสื้อผ้านะครับ คนขับรถตอบ แต่เสียงของเขาฟังดูไม่ค่อยจริงใจ วิชัยมองดูตัวเอง เขาใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวธรรมดา ไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าเขาเป็นนักศึกษาแพทย์ เขาเริ่มรู้สึกสงสัย แต่ก็ไม่ได้คิดมากนัก รถแท็กซี่วิ่งไปตามถนนที่เปียกปอน ด้านข้างทางมีต้นไม้ใหญ่ที่ใบไม้โต้แต้ไปมาตามลม ท้องฟ้ายังคงมืดมิด ไม่มีแสงดาวหรือดวงจันทร์ มีแต่เสียงฝนที่ยังคงตกไม่หยุด ทำไมถนนเส้นนี้ถึงได้เงียบเหงาจังครับ วิชัยถาม เขาสังเกตเห็นว่าตลอดทางที่ผ่านมาไม่มีรถคันไหนวิ่งอยู่บนถนนเลย ช่วงนี้คนไม่ค่อยออกมานอกบ้านครับ คนขับรถตอบ ทำไมครับ มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับ คนที่ออกมาในเวลาดึกๆแล้วหายไป วิชัยรู้สึกหนาวสั่นเล็กน้อย เขาไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความหนาวหรือเพราะสิ่งที่เพิ่งได้ยิน รถแท็กซี่เลี้ยวเข้าไปในซอยเล็กๆ ที่วิชัยไม่เคยเห็นมาก่อน ตรงนี้ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง มีแต่ไฟหน้ารถที่ส่องทางไปข้างหน้า ครับ เราไปผิดทางไหมครับ วิชัยถาม เขาเริ่มรู้สึกกังวล ไปทางลัดครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว คนขับรถตอบ แต่ยิ่งไปไกล วิชัยยิ่งรู้สึกว่าทางนี้ไม่ใช่ทางไปสถานีรถไฟ เขามองไปที่กระจกส่องหลัง เห็นคนขับรถกำลังมองเขาอยู่ ดวงตาคู่นั้นดูเหมือนมีแสงประหลาดส่องออกมา ผมอยากลงครับ วิชัยพูด แต่อีกแป๊บเดียวครับ คนขับรถตอบ แต่เสียงของเขาเปลี่ยนไป ฟังดูน่ากลัวขึ้น รถแท็กซี่หยุดกระทันหัน วิชัยกระแทกไปข้างหน้าเล็กน้อย เขามองออกไปนอกหน้าต่าง รอบข้างมืดสนิท ไม่มีแสงไฟแม้แต่ดวงเดียว ทำไมจอดครับ วิชัยถาม คนขับรถไม่ตอบ เขาเงียบไปงั้น วิชัยรู้สึกว่าบางอย่างผิดปกติ เขาพยายามเปิดประตูรถ แต่ประตูไม่เปิด ช่วยเปิดประตูหน่อยครับ วิชัยพูด เสียงของเขาเริ่มสั่น คนขับรถหันมามองเขา ในความมืดมิด วิชัยเห็นแววตาที่น่าหวาดกลัว ไม่ใช่ตาของคนปกติ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว คนขับรถพูด แล้วหันกลับไปมองข้างหน้า หลังจากนั้นวิชัยก็จำอะไรไม่ได้ เขารู้สึกง่วงนอนอย่างไม่ปกติ สายตาเริ่มพลามัว แขนขาเริ่มไม่มีแรง เหมือนมีคนใส่ยานอนหลับให้เขา เมื่อวิชัยตื่นขึ้นมาที่ครั้ง เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นเย็นๆ รอบข้างมืดมิด มีแต่เสียงน้ำหยดลงมาจากที่ไหนสักแห่ง เขาลุกขึ้นนั่ง ศีรษะเจ็บปวด ร่างกายปวดเมื่อย ผมอยู่ที่ไหน เขาพูดกับตัวเอง เขาลูบมือไปตามผนัง ผนังเป็นอิฐเก่าๆ ขรุขระ มีความชื้น เขาเดินไปเรื่อยๆ ตามผนัง จนไปเจอประตูบานหนึ่ง เขาผลักประตู ประตูเปิดได้ ถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือกออกไปหาทางออก หรือรออยู่ที่เดิม มาบอกกันในคอมเมนต์นะครับ พอวิชัยเดินออกจากห้องนั้น เขาพบว่าตัวเองอยู่ในอาคารเก่าๆ ที่ดูผุพัง ผนังมีรอยแตกร้าว ฝ้าเพดานหลุดลุ่ย มีกลิ่นอับชื้นและกลิ่นแปลกๆ ที่เขาไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน เขาเดินไปตามทางเดิน ระหว่างทางมีประตูหลายบาน บางบานเปิดอยู่ บางบานปิดสนิท จากประตูที่เปิดอยู่ มีกลิ่นเหม็นอับชื้นลอยออกมา วิชัยรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น เขาไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ไม่รู้ว่าคนขับรถแท็กซี่คนนั้นพาเข้ามาที่นี่ทำไม และที่สำคัญที่สุด เขาไม่รู้ว่าจะออกไปจากที่นี่ได้อย่างไร ตอนที่2ห้องแห่งความตาย วิชัยเดินไปตามทางเดินที่มืดมิด เขาใช้มือคลำไปตามผนังเพื่อหาทางออก ผนังเปียกชื้น มีเมือกเหนียวๆติดอยู่ตามผนัง เขาไม่อยากรู้ว่าเมือกนั้นคืออะไร แต่กลิ่นมันเหม็นแบบที่ทำให้อยากอาเจียน เขาเดินผ่านประตูหลายบาน ประตูบางบานเปิดอยู่ เขาแอบมองเข้าไปข้างใน มีแต่ความมืดมิด ไม่เห็นอะไรเลย ประตูบางบานปิดสนิท เขาไม่กล้าเปิดดู เพราะกลัวว่าจะพบสิ่งที่ไม่อยากเห็น ยิ่งเดินไปไกล วิชัยยิ่งรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่สถานที่ธรรมดา กลิ่นในอากาศเปลี่ยนไป เป็นกลิ่นที่คุ้นเคย แต่ทำให้เขากลัว กลิ่นยาฆ่าเชื้อ กลิ่นแอลกอฮอล์ และกลิ่นอื่นๆ ที่เขาเคยได้กลิ่นในโรงพยาบาล เขาหยุดยืนกับที่ ที่นี่เป็นโรงพยาบาลเหรอ เขาพูดกับตัวเอง แต่โรงพยาบาลแห่งนี้ไม่เหมือนโรงพยาบาลที่เขาเคยรู้จัก ไม่มีเสียงเครื่องมือแพทย์ ไม่มีเสียงผู้ป่วยหรือญาติ มีแต่ความเงียบสงบที่น่าหวาดกลัว และกลิ่นเหม็นที่แรงขึ้นเรื่อยๆ วิชัยเดินต่อไปจนเขาพบประตูที่มีแผ่นป้ายติดอยู่ เขาเอามือไปคลำ มีตัวอักษรนูนอยู่ แต่เขาอ่านไม่ออกในความมืด เขาผลักประตูเบาๆ ประตูเปิดได้ ข้างในห้องมีแสงไฟสลัวสัวส่องอยู่ วิชัยเห็นเตียงหลายเตียงเรียงกันอยู่ แต่เตียงเหล่านั้นไม่ใช่เตียงผู้ป่วยธรรมดา เป็นเตียงเหล็กที่มีสายรัดหนังผูกติดอยู่ เหมือนเตียงที่ใช้มัดผู้ป่วยไว้ ผ้าปูที่นอนเปื้อนเลือดแห้งแล้ว เป็นรอยสีน้ำตาลดำๆกระจายอยู่ทั่วเตียง บางเตียงมีเศษผ้าขาดขาดวิ่นวิ่นติดอยู่ที่สายรัด เหมือนเป็นเศษเสื้อผ้าของใครบางคน วิชัยเดินเข้ามาในห้องช้าๆ เขาเห็นโต๊ะโลหะตัวหนึ่งอยู่มุมห้อง บนโต๊ะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์วางอยู่ แต่อุปกรณ์เหล่านั้นดูแปลกๆ ไม่เหมือนที่เขาเคยเห็นในโรงพยาบาล มีมีดผ่าตัดหลายเล่ม แต่ใบมีดสกปรก เป็นคราบสีน้ำตาลดำ มีอุปกรณ์โลหะรูปร่างแปลกๆ ที่เขาไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร และมีสิ่งที่ดูเหมือนเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์ใส่ในขวดแก้วใสๆ ที่นี่คือที่ไหนกันแน่ วิชัยพูดเบาๆ ขณะถอยออกจากโต๊ะ ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงครางเบาๆ ดังมาจากมุมห้องที่มืดมิด เขาหันไปมอง เห็นมีคนนอนอยู่บนเตียงเหล็กเตียงหนึ่ง เขาเดินเข้าไปไกลๆ มีใครอยู่ไหม วิชัยเรียกเบาๆ เสียงครางดังขึ้นอีกครั้ง วิชัยเข้าไปใกล้มากขึ้น เขาเห็นเป็นผู้หญิงสาวใส่ชุดพยาบาล แต่ชุดนั้นขาดรุงริ่ง เปื้อนเลือด ผู้หญิงคนนั้นถูกผูกมัดไว้กับเตียง สายรัดหนังรัดแน่นที่ข้อมือและข้อเท้า ใบหน้าของเธอบวมช้ำ มีรอยแผลหลายแห่ง ตาข้างหนึ่งเปิดไม่ได้ เพราะบวมมาก ปากเปื้อนเลือดแห้ง เมื่อเธอเห็นวิชัย เธอพยายามพูด แต่เสียงแหบพร่า ช่วย ช่วยฉันที เธอพูดเบาๆ วิชัยตกใจมาก เขารีบเข้าไปใกล้ คุณเป็นอะไรครับ ใครทำแบบนี้ รีบ รีบหนี เขาจะกลับมา เธอพูดลำบาก เขาคือใคร วิชัยถาม ขณะที่พยายามแก้สายรัดที่มือเธอ คนขับรถแท็กซี่ เขาคือ สมชาย เธอตอบ เขาจับผู้คนมา ทำร้าย ฆ่า วิชัยใจเต้นแรง เขานึกถึงคนขับรถแท็กซี่ที่พาเขามาที่นี่ ที่นี่คือที่ไหนครับ โรงพยาบาลเก่า ถูกปิดมาหลายปีแล้ว เขาใช้ที่นี่ทำร้ายคน เธอพูดขณะที่น้ำตาไหลออกมา วิชัยแก้สายรัดได้แล้ว เขาช่วยเธอนั่งขึ้น เธอสั่นสะเทือนมาก ร่างกายมีบาดแผลมากมาย แขนขาของเธอมีรอยบาดแผลเป็นแผลยาวๆ เหมือนถูกมีดผ่า และที่น่ากลัวที่สุดคือ เขาเห็นว่านิ้วมือข้างซ้ายของเธอหายไป2 นิ้ว เหลือแต่ตอนนิ้วที่มีผ้าพันแผลโชกเลือด เราต้องออกไปจากที่นี่ วิชัยพูด ไม่ได้ เขาล็อกประตูไว้ และเขายังอยู่ในนี้ เธอพูดด้วยความกลัว เขาอยู่ที่ไหน ชั้นล่าง ในห้องใต้ดิน เขาเก็บสิ่งของไว้ที่นั่น เธอตอบ ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาจากชั้นล่าง เสียงฝีเท้าที่เดินช้าๆ แต่มั่นคง เหมือนคนที่รู้ทุกซอกทุกมุมของที่นี่ เขากลับมาแล้ว เธอกระซิบ ความกลัวชัดเจนในเสียงของเธอ คุณคิดว่าพยาบาลคนนี้จะช่วยวิชัยได้หรือไม่ บอกมาในคอมเมนต์เลยครับ ไอเด็กนักศึกษา ออกมาเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ทำร้ายเธอหรอก เสียงของสมชายดังก้องในห้องข้างล่าง แต่น้ำเสียงของเขาฟังแล้วน่ากลัว ไปห้องข้างๆ มีทางลับ ไปชั้นบน เธอชี้ไปทางประตูอีกบานหนึ่ง วิชัยประคองเธอเดินไปที่ประตูที่เธอชี้ เขาเปิดประตู ข้างในเป็นห้องเก็บอุปกรณ์เก่าๆ มีบันไดเหล็กเก่าๆ ขึ้นไปชั้นบน พวกเขาขึ้นบันไดไปชั้นบน ระหว่างทาง เธอเล่าว่า เธอถูกสมชายจับมาได้เมื่อ3 วันก่อน เขาจับคนมาหลายคนแล้ว ผู้หญิง ผู้ชาย เด็ก ผู้ใหญ่ เธอเล่า เขาเอาความสุขจากการทำร้ายคน ก่อนฆ่า ชั้นบนมีหน้าต่างบานใหญ่ที่กระจกแตกเป็นรูใหญ่ วิชัยมองลงไปข้างล่าง เป็นความสูงประมาณ2 ชั้น ข้างล่างมีพุ่มไผ่และวัชพืชขึ้นหนาแน่น เสียงฝีเท้าของสมชายดังใกล้ขึ้น พบแล้ว เสียงของสมชายดังขึ้น เขาเห็นพวกเขาแล้ว ในมือถือมีดสั้น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความพอใจผิดปกติ โดดเลย พยาบาลสาวตะโกน วิชัยโอบเธอไว้แล้วโดดออกจากหน้าต่าง พวกเขาตกลงไปในพุ่มไผ่ข้างล่าง ใบไผ่และกิ่งไม้เล็กๆ ขูดขีดผิวหนัง แต่ช่วยลดแรงกระแทกได้ พวกเขาเดินออกจากโรงพยาบาลร้างมาได้ รอบๆเป็นป่าละเมาะ มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุม ไม่มีแสงไฟ มีแต่แสงจันทร์เล็กน้อยที่ส่องผ่านเมฆ ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงเครื่องยนต์รถดังมาจากข้างหลัง มีแสงไฟหน้ารถส่องมาทางพวกเขา เขาขับรถตามมาแล้ว เธอตะโกน พวกเขาวิ่งเข้าไปในป่า หลบซ่อนอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ รถแท็กซี่สีเหลืองของสมชายวิ่งผ่านไปช้าๆ เขากำลังหาพวกเขาอยู่ เขาจะไม่ยอมปล่อยเราไปแน่ พยาบาลสาวพูด เพราะเราเป็นพยานที่เห็นสิ่งที่เขาทำ คืนนี้จะเป็นคืนที่วิชัยจะไม่มีวันลืม คืนที่เขาเจอกับความชั่วร้ายที่เขาไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่จริงในโลกนี้ ตอนที่ 3 เกมล่าเหยื่อ วิชัยและพยาบาลสาวซุ่มอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ พวกเขาได้ยินเสียงรถของสมชายขับผ่านไปหลายรอบ แสงไฟหน้ารถส่องเข้ามาในป่า เขากำลังตามหาพวกเขาอย่างไม่ย่อท้อ เขาน่าจะไปแล้ว วิชัยกระซิบ ยังไม่หรอก เขาอดทนมาก เคยตามหาเหยื่อที่หนีไปทั้งคืน พยาบาลสาวตอบ เธอหอบหายใจลำบาก เสียเลือดมากจากบาดแผลต่างๆ เราต้องหาทางไปถนนใหญ่ให้ได้ วิชัยพูด ไปทางนั้น แต่ระวัง เขาอาจจะวนกลับมา เธอชี้ไปทางที่มืดมิด พวกเขาเดินผ่านป่าช้าๆ วิชัยประคองเธอไป เธอเดินลำบากมาก แผลที่ขาทำให้เธอเจ็บปวดทุกก้าว ระหว่างทางเธอเล่าให้ฟังเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว สมชายไม่ใช่คนธรรมดา เขาเป็นโรคจิต เธอพูด เขาเคยเป็นคนขับรถพยาบาลที่โรงพยาบาลจิตเวชแห่งนั้น ก่อนที่จะปิดตัวลง ทำไมโรงพยาบาลถึงปิด วิชัยถาม เพราะมีแพทย์และพยาบาลหลายคนทำร้ายผู้ป่วย ทดลองกับพวกเขาโดยไม่ได้รับอนุญาต เธอตอบ สมชายเรียนรู้วิธีทำร้ายคนจากที่นั่น วิชัยรู้สึกขนลุก เขาเริ่มเข้าใจว่าทำไมสมชายถึงมีความรู้เรื่องการทำร้ายคนมากขนาดนี้ เขาเก็บศพไว้ที่ไหน วิชัยถาม ในห้องใต้ดินของโรงพยาบาล เขาแช่ไว้ในน้ำแข็ง เอาอวัยวะออกไปขาย เธอตอบด้วยเสียงสั่น วิชัยหยุดเดิน ขายอวัยวะ ใช่ เขาร่วมมือกับแก๊งค้าอวัยวะ เป็นเงินเป็นทอง เธอพูด เขาบอกว่าไตหนึ่งข้างราคาหลายแสน ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงรถขับมาใกล้อีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงมาจากข้างหน้า สมชายขับรถมาด้านหน้าพวกเขาแล้ว เขาไปขวางทางออกแล้ว พยาบาลสาวพูด รถหยุดไม่ไกลจากที่พวกเขาหลบอยู่ เสียงประตูรถเปิด แล้วเสียงฝีเท้าเดินลงมา ออกมาเดี๋ยวนี้ ฉันรู้ว่าพวกแกอยู่ป่านี้ เสียงของสมชายดังก้อง ออกมาเองจะได้ตายง่ายหน่อย วิชัยและพยาบาลสาวเคลื่อนตัวไปหลังต้นไม้ใหญ่อีกต้น พวกเขาเห็นแสงไฟฉายของสมชายส่องเข้ามาในป่า เขาเดินหาพวกเขาอย่างละเอียด หากมาไม่ได้ก็ต้องกลับไป วิชัยกระซิบ กลับไป กลับไปที่โรงพยาบาล เธอถาม ใช่ ต้องหาหลักฐานเอาไว้แจ้งตำรวจ วิชัยพูด และอาจจะมีคนอื่นติดอยู่ในนั้น เธอส่ายหน้า อันตรายมาก เขารู้จักที่นั่นดีกว่าเรา แต่พวกเขาไม่มีทางเลือก เสียงฝีเท้าของสมชายเดินเข้ามาใกล้มากขึ้น ไฟฉายของเขาส่องเข้ามาใบหมากใกล้ๆต้นไม้ที่พวกเขาซุ่มอยู่ พวกเขาค่อยๆเคลื่อนตัวกลับไปทางโรงพยาบาล เดินอ้อมไปทางหลังเพื่อไม่ให้สมชายเห็น การเดินกลับไปโรงพยาบาลร้างในตอนกลางคืนทำให้วิชัยรู้สึกกลัวมาก แต่เขาคิดว่าต้องหาหลักฐานเอาไว้ ทางเข้าหลังอยู่ตรงไหน วิชัยถาม ไปทางครัว ประตูหลังเปิดได้ เธอบอก พวกเขาเดินไปรอบหลังโรงพยาบาล มีประตูไม้เก่าๆบานหนึ่ง วิชัยผลักดู ประตูเปิดได้ แต่เสียงดังเอียดอาด เขาหยุดฟัง ไม่มีเสียงอะไรจากข้างใน ข้างในมืดมิด มีกลิ่นอับชื้นและกลิ่นเหม็นที่แรงกว่าเดิม พวกเขาเดินผ่านห้องครัวเก่าๆ มีโต๊ะสแตนเลสหลายตัว เตาแก๊สเก่าๆ และอ่างล้างจานที่สกปรก ห้องใต้ดินอยู่ไหน วิชัยถาม ผ่านทางเดินหลักมีบันไดลงไป แต่เธอหยุดพูด แต่อะไร เขาเก็บคนเป็นๆไว้ด้วยก่อนฆ่า เธอพูดด้วยความกลัว วิชัยใจเต้นแรง หมายความว่าอาจจะมีคนยังมีชีวิตอยู่ อาจจะแต่สภาพ เธอไม่อยากพูดต่อ พวกเขาเดินไปตามทางเดินหลัก วิชัยเห็นบันไดลงไปข้างล่าง เป็นบันไดคอนกรีตเก่าๆ มีเพียงความมืดมิดข้างล่าง กลิ่นเหม็นคลุ้งขึ้นมาจากข้างล่างแรงมาก วิชัยหยุดเดิน ลงไปไหม เธอกลัวมากแต่พยักหน้า ลงไปเร็วๆ แล้วขึ้นมาทันที พวกเขาเดินลงบันไดช้าๆ ยิ่งลงไปลึก กลิ่นเหม็นยิ่งแรง เป็นกลิ่นของเลือด เนื้อเน่า และสารเคมี ผสมกันจนน่าขยะแขยง ข้างล่างมีหลอดไฟติดอยู่หลายดวง แต่ส่องแสงสลัวสลัว วิชัยเห็นห้องหลายห้อง มีประตูเหล็กกันเสียง ผนังเปียกชื้น มีคราบสีน้ำตาลดำๆเลอะไปทั่ว ถ้าเป็นคุณ คุณจะกลับไปช่วยพยาบาล หรือหนีไปเรียกความช่วยเหลือ บอกมาในคอมเมนต์เลยครับ เขาเปิดประตูห้องแรก ข้างในมีโต๊ะผ่าตัดสแตนเลสเปื้อนเลือดแห้งแล้ว บนโต๊ะมีมีดผ่าตัดหลายเล่ม เลื่อยตัดกระดูก และอุปกรณ์อื่น ๆ ที่ดูน่าสะพรึงกลัว ในห้องที่สองมีตู้แช่แข็งหลายตู้ วิชัยไม่กล้าเปิดดู เพราะเขารู้ว่าข้างในคงจะมีสิ่งที่เขาไม่อยากเห็น ห้องที่สามมีเสียงครางเบาๆดังออกมา วิชัยและพยาบาลสาวมองกัน มีคนอยู่ เขาพูด เขาเปิดประตู ข้างในมีผู้ชายคนหนึ่ง ถูกผูกไว้กับเสาเหล็ก ร่างกายเปื้อนเลือด มีบาดแผลมากไป ขาข้างหนึ่งหายไป ตัดไปแล้ว ผู้ชายคนนั้นยังมีชีวิต แต่แทบจะไม่มีสติ ช่วย ช่วยด้วย เขาพูดเบาๆ เมื่อเห็นวิชัย วิชัยรีบเข้าไปแก้เชือก เราจะพาคุณออกไป ไม่ได้ เขาจะกลับมา เขาบ้า ผู้ชายคนนั้นพูดลำบาก ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงประตูชั้นบนปิดดัง เสียงฝีเท้าดังลงมาจากบันได สมชายกลับมาแล้ว หนีไม่ได้แล้ว พยาบาลสาวกระซิบ เสียงฝีเท้าของสมชายเดินลงบันไดช้าๆ เขารู้ว่าพวกเขาอยู่ข้างล่าง และครั้งนี้จะไม่มีทางหนีไปไหนอีกแล้ว เขาอย่างช่างเป็นนักตาม แกคิดว่าจะหนีไปได้เหรอ เสียงของสมชายดังก้องในห้องใต้ดิน ที่นี่คือบ้านของฉัน ฉันรู้ทุกซอกทุกมุม วิชัยมองไปรอบๆ หาทางออก แต่ไม่มีทางออกนอกจากบันไดที่สมชายกำลังเดินลงมา ซ่อนในห้องแช่แข็ง พยาบาลสาวกระซิบ แต่วิชัยรู้ว่าการซ่อนตัวไม่ใช่ทางออก สมชายจะหาพวกเขาเจอในที่สุด และครั้งนี้เขาจะไม่ปล่อยให้พวกเขาหนีอีกแล้ว เขาต้องคิดหาทางสู้หรือหาทางหลอกสมชายให้ได้ เพราะหากไม่ทำอะไรเลย คืนนี้อาจจะเป็นคืนสุดท้ายของพวกเขา เสียงฝีเท้าของสมชายใกล้มากขึ้น พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ฟังแล้วน่าขนลุก เขาเพลิดเพลินกับการล่าเหยื่อเหมือนเป็นเกมส์ที่เขาชอบเล่น เกมเริ่มแล้วนะ ใครอยากตายก่อนกัน ตอนที่ 4 รอยแผลที่ไม่หาย เสียงฝีเท้าของสมชายเดินลงบันไดช้าๆ วิชัยรู้สึกว่าหัวใจจะหยุดเต้น เขามองไปรอบๆห้องใต้ดิน หาสิ่งที่จะใช้ป้องกันตัว เขาเห็นมีดผ่าตัดอยู่บนโต๊ะเหล็ก เขารีบไปหยิบ อย่าพยายามสู้เลย เขาแก่กว่าเรา พยาบาลสาวกระซิบ แต่วิชัยไม่อยากยอมแพ้แบบนี้ เขาถือมีดไว้ในมือ รอให้สมชายเดินลงมา ฉันเห็นแกแล้วนะ เด็กน้อย ออกมาเดี๋ยวนี้จะได้ไม่ต้องเจ็บปวดมาก วิชัยเดินออกจากห้องช้าๆ เขาเห็นสมชายยืนอยู่กลางห้องใต้ดิน ในมือถือมีดยาวๆ ใบหน้าของเขาในแสงไฟสลัวๆ ดูน่าหวาดกลัวมาก ปล่อยพวกเขาไป ผมจะไปกับคุณ วิชัยพูด สมชายหัวเราะ แกคิดว่าฉันโง่เหรอ ทุกคนต้องตาย ไม่มีใครเหลือ ทันใดนั้นมีเสียงรถตำรวจดังมาจากข้างนอก สีรีนและแสงไฟฉายส่องเข้ามาในโรงพยาบาล สมชายตกใจ ตำรวจมาได้ยังไง เสียงตำรวจตะโกนจากข้างนอก ออกมาด้วยดี เราล้อมที่นี่แล้ว สมชายจับพยาบาลสาวเป็นตัวประกัน เอามีดแนบคอเธอ ถ้าตำรวจเข้ามาฉันจะฆ่าเธอทันที วิชัยตามสมชายขึ้นไปชั้นบน ตำรวจหลายคนยืนอยู่หน้าโรงพยาบาล มีไฟฉายส่องเข้ามา มีรถตำรวจหลายคัน ปล่อยตัวประกันมาแล้วยอมแพ้ ตำรวจตะโกน สมชายดึงพยาบาลสาวออกไปข้างนอก อย่าเข้ามาใกล้ ไม่งั้นฉันฆ่าเธอ ทันใดนั้น วิชัยสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆ เขาเห็นตัวเองยืนอยู่ในกลุ่มตำรวจ มีอีกคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนเขาเป๊ะๆ นั่นใคร วิชัยพูดกับตัวเอง เขามองดูตัวเองอีกครั้ง สังเกตเห็นว่าเขาใส่เสื้อผ้าแปลกๆ ไม่ใช่เสื้อที่เขาใส่มา และที่แปลกที่สุด เขาเห็นผู้ชายที่ติดอยู่ในห้องใต้ดิน ผู้ชายที่ขาหายไปข้างหนึ่งกำลังยืนอยู่ในกลุ่มตำรวจ แต่ขาครบสองข้าง ผู้กำกับตำรวจเดินเข้ามาใกล้สมชาย สมชาย คุณป่วยหนัก คุณต้องได้รับการรักษา สมชายส่ายหน้า ฉันไม่ป่วย ฉันสมบูรณ์ดี คุณอยู่คนเดียวที่นี่มาหลายเดือนแล้ว พูดคุยกับคนที่ไม่มีตัวตน ผู้กำกับตำรวจพูด คุณต้องการความช่วยเหลือ วิชัยเริ่มเข้าใจ เขามองไปที่พยาบาลสาว เธอเริ่มจางหายไป เหมือนเป็นเงาของคนที่ไม่มีตัวตน แพทย์หญิงกนิษฐาเดินเข้ามา เธอใส่เสื้อกาวสีขาว มีป้ายชื่อติดอยู่ที่อก สมชาย คุณออกจากโรงพยาบาลจิตเวชมา2 ปีแล้ว แต่คุณไม่เคยไปไหน คุณอยู่ที่นี่ตลอด เธอพูดเบาๆ คุณสร้างเรื่องราวและตัวละครขึ้นมาในหัว วิชัยคือใคร แพทย์หญิงกนิษฐาถาม วิชัย เด็กนักศึกษาแพทย์ เขาขึ้นรถแท็กซี่ของฉัน สมชายพูด คุณไม่ได้ขับรถแท็กซี่ สมชาย คุณไม่มีรถ คุณเดินเท้ามาที่นี่ทุกวัน แพทย์หญิงกนิษฐาพูด คุณจินตนาการเรื่องราวทั้งหมด วิชัยเริ่มจำได้ว่า เขาไม่ใช่นักศึกษาแพทย์ เขาเป็นส่วนหนึ่งของจินตนาการของสมชาย คุณคิดว่าความจริงที่เพิ่งเปิดออกมานี้ เป็นอย่างที่คุณคาดไว้ไหมครับ บอกมาในคอมเมนต์เลยครับ สมชาย เรามาช่วยคุณ แพทย์หญิงกนิษฐาเดินเข้าไปไกล ไม่มีใครตาย ไม่มีใครเจ็บ คุณจินตนาการทั้งหมด ตำรวจเข้ามาคุมตัว เขาไม่ต่อสู้ เขายอมแพ้ แขนขาอ่อนแรง เหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากฝันร้ายยาวนาน วิชัยรู้สึกว่าตัวเองกำลังจางหายไป เขาเริ่มเข้าใจว่าเขาไม่เคยมีตัวตนจริงๆ เขาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของจิตใจที่ป่วยของสมชาย โรงพยาบาลร้างแห่งนี้ก็ไม่มีห้องใต้ดิน ไม่มีศพ ไม่มีอุปกรณ์ทำร้ายคน มีแต่ความว่างเปล่าและความเงียบ สมชายใช้เวลาทั้งวันที่นี่ พูดคุยกับคนที่ไม่มีตัวตน เมื่อรถพยาบาลมารับสมชายไป วิชัยยืนมองตามไป เขารู้ว่าเมื่อสมชายไปแล้ว เขาก็จะหายด้วย แสงแรกของฟ้าสางเริ่มส่องเข้ามา โรงพยาบาลร้างแห่งนี้กลับเงียบสงบอีกครั้ง ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีเสียงฝีเท้าตามล่า มีแต่เสียงลมหลังฝนโซ่ พัดผ่านหน้าต่างที่แตกหัก ในรายงานของตำรวจระบุว่า สมชายเป็นผู้ป่วยทางจิตที่หลุดออกมาจากการรักษา เขาอาศัยอยู่ในโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ สร้างเรื่องราวและตัวละครต่างๆ ขึ้นมาในหัว เขาเชื่อว่าตัวเองเป็นฆาตกรและมีเหยื่อหลายคน แต่ความจริงแล้ว เขาไม่เคยทำร้ายใครเลย เขาแค่ป่วยหนักและต้องการความช่วยเหลือ สมชายได้รับการรักษาในโรงพยาบาลจิตเวช แต่บางครั้งเขายังคิดถึงเรื่องราวที่เขาสร้างขึ้น บางครั้งในยามค่ำคืน เขายังได้ยินเสียงวิชัยเรียกชื่อเขา แต่เมื่อเขาหันไปมองก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หลายเดือนต่อมา สมชายเสียชีวิตขณะนอนหลับ แพทย์บอกว่าเป็นภาวะหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน แต่พยาบาลที่อยู่เวรคืนนั้นเล่าว่า ก่อนตายสมชายลุกขึ้นนั่งกลางดึก แล้วพูดว่า วิชัย ผมพร้อมแล้ว ไปกันเถอะ หลังจากนั้นเขาก็นอนลงและเสียชีวิต ใบหน้าดูสงบเหมือนคนที่ได้พบเจอกับสิ่งที่ตามหาอยู่ ณ โรงพยาบาลร้างแห่งนั้น ในคืนที่ฝนตก ผู้คนที่ผ่านไปมา บอกว่าได้ยินเสียงคุยกันสองคน เสียงหนึ่งเป็นเสียงผู้ชายวัยกลางคน อีกเสียงเป็นเสียงชายหนุ่ม เรื่องราวของสมชายและวิชัยจบลงแล้ว แต่ในใจของผู้ที่ได้ยินเรื่องนี้ยังคงมีคำถามอยู่ว่า ความจริงและจินตนาการบางทีอาจจะไม่ได้แยกกันชัดเจนเสมอไป แม้ว่าคืนนั้นจะผ่านไปแล้ว แต่รอยแผลในใจบางคนอาจจะไม่มีวันหาย เหมือนเรื่องราวที่เล่าให้ฟังในคืนนี้ ที่จะฝังอยู่ในความทรงจำของผู้ฟัง เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องเหยื่อในคืนฝน หากคุณชอบเรื่องแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเรื่องเล่าดึกดื่นของเราด้วยนะครับ เรามีเรื่องสยองสยองมาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่คืนหน้าครับ